สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานเลยนะคะ กับการมาถ่ายคลิปให้กับคุณลูกค้าชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่ที่ ลานจอดรถทางด้านหลังโชว์รูมนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรถเล็กนะคะ ทางด้านหลังไม่ค่อยจะมีนะคะรถยังไม่ได้ลงให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แต่ก็มีให้คุณลูกค้าดูอยู่นะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะคะ แต่วันนี้นะคะก็เห็นรถนะคะ ต้องบอกว่าแบบว่ามีแต่แบบแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มาชมกันค่ะว่าศูนย์บริการศูนย์โชว์รูมของเรานะคะ ขายทั้งรถเล็กนะคะรถใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะต่อตัวถังแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ บอกกับที่ปรึกษาของเราได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะเห็นทางด้านหลังนะคะ ไม่ได้มีคันเดียวนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีหลากหลายคันมากเลยนะคะสำหรับรถบรรทุกนะคะ ชนิดต่างๆนะคะ ที่เข้ามาจอดอยู่ที่ทางด้านหลังของโชว์รูมของเรา เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันค่ะว่าแต่ละคันเนี่ยสวยงามเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ และเราก็กำลังแอบเห็นใครบางคนนะคะกำลังถ่ายรูปรถของเขาอยู่เซลแคทนั่นเองค่ะ ทักทายลูกค้าฉันหน่อย
สวัสดีค่ะ <laughs>
นะคะเซลแคทอันนี้เป็นรถอะไรเนี่ย
เป็นรถโม้ปูนนะคะ
เป็นรถโม้ปูน
หรือที่เรียกกันว่ารถมิกเซอร์นั่นเองนะคะ
รถมิกเซอร์นะคะ
มีเหล้าหรือยัง
อะไรนะ
มีเหล้าหรือยัง มีมิกเซอร์แล้วนะ
นะ
<laughs>
ใครอยากกินเหล้านะคะ ติดต่อเซลแคทได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็อย่างที่เซลแคทบอกไปนะคะ ว่าเป็นรถโม้ปูนหรือว่ารถมิกเซอร์นะคะ นี่ค่ะเซลแคทเขาก็กำลังถ่ายรูปรถอยู่นะคะ นี่แบบนี้ก็มีนะคะ ตอนนี้จอดอยู่ แล้วก็
สามารถเข้ามาชมได้
นี่ มาชมได้นะคะเซลแคทบอกเลยว่ามาชมได้เลย เดี๋ยวเซลเซลแคทนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ที่หนึ่งบอกไปนะคะว่ารถเนี่ยแจ่มมากๆเลยเนี่ยค่ะ ดูคันนี้ค่ะโอ้โหดูสีเขาค่ะ โอ้โหต้องบอกว่า มันแบบ ดูร้อนแรงมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวขยับให้ดู นี่ค่ะ ความอลังการของเจ้าตัวรถนะคะอ่ะแล้วเห็นทางด้านนู้นไหมคะ มีอีกนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คันเดียวที่จอดอยู่นะคะ มีหลายคันมากเลยตอนนี้นะคะ โอ้โห ดูสิคะ สีแบบ ร้อนแรงมากๆนะคะ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่ทอทหาร สามหกเก้าหกบุรีรัมย์ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารสามหกเก้าหกบุรีรัมย์เชิญติดต่อรับรถที่เคาน์เตอร์ชั้นหนึ่งค่ะ
นี่นะคะ ลูกค้าก็ติดต่อรับรถด้วยนะคะ เอารถมาเข้าศูนย์ ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็วันนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีคิวคุณลูกค้าเอารถเข้ามาเช็คได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ อ่ะทางนู้นก็เซลแคทกำลังวิ่งถ่ายรูปอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็มาชมคันนี้นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะว่า มีการที่ต่อเติมออกมาอีกนะคะนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นรถที่ต้องบอกว่าพร้อมขนนะคะ พร้อมซิ่งด้วยนะคะ แต่งมาแบบจัดเต็มมากนะคะนี่ อีกหนึ่งคันที่ สวยๆนะคะ จัดหนักจัดเต็มไฟกระพริบเต็มคันเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมา เปิดไฟเปิดอะไรให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถของพี่เปิ้ลนะคะ คันสีแดงๆนั้นเป็นของพี่วุฒินันท์นะคะ นี่ค่ะโอ้โห มาดูกันค่ะ นี่นะคะจัดมาเต็มเลยสำหรับอุปกรณ์ ตกแต่งแบบสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีอีกคันนึงนะคะโอ้โหคันนี้ต้องบอกว่า สีแจ่มมากนะคะมากับสีเหลืองนะคะโอ้โหลายสวยงามนะคะ คุณลูกค้าชอบแบบไหนนะคะบอกเลยค่ะว่าที่ปรึกษาของเราจัดให้คุณลูกค้า ได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะชอบแบบไหนปรึกษากับที่ปรึกษาการขายของเราได้มาที่นี่ที่เดียวนะคะจบเลยค่ะทั้งรถเล็กรถใหญ่ค่ะ พร้อมเลยนะคะ ให้ชมรอบๆคันกันนะคะเพราะว่าหนึ่งเองก็ไม่ได้มีความรู้กับรถใหญ่นะคะแต่ว่าเห็นมันสวยนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะ แล้วก็แจ่มมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะก็เข้ามาได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของเราก็จะมีพี่เปิ้ลนะคะพี่วุฒินันท์แล้วก็เซลแคทนะคะดูแลในส่วนของรายละเอียดรถใหญ่ให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ สนใจอยากคุยกับเซลล์ท่านใดก็ปรึกษาได้นะคะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะสวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ รถบรรทุกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถบรรทุกนะคะแบบต่างๆนะคะที่หนึ่งพาชมนะคะแต่ละคันเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้านะคะจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะแล้วก็การตกแต่งต่างๆนะคะ ซึ่งหนึ่งมองดูแล้วก็คือแบบสวยมากๆเลยนะคะสำหรับการตกแต่งของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ซึ่งก็ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าหากว่าอยากที่จะเข้ามาดูรถตอนนี้ก็คือมีรถจอดอยู่ คุณลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราได้นะคะ รถเล็กก็จะมีรถจอดอยู่ทางด้านหน้านะคะ สามารถที่จะเข้ามานะคะปรึกษาเงื่อนไขในการออกรถได้ ซึ่งช่วงนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของรถเล็กนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอตามแต่ละตัวรุ่นนิดนึงนะคะว่ารถเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการรอรถนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปในทุกๆตัวรุ่นนะคะ แต่ถ้ามีสต็อกบางคันที่สามารถที่จะรับรถแล้วก็ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ จะกลับมาทำคลิปให้คุณผู้ชมชมแล้วนะคะ ช่วงที่ห่างหายไปก็ หมด passion นิดนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ